กะเสืองเพ เมียบ่ลา ลงมาเข้าตรงโตนกะเสืองเพเมียบ่มนมอง มากูโกกเจ้าทิมบวงพา มากูกลางเจ้าทิมบ่วงคอ มากูดองให้เจ้าทิมบ่วงพวงมาเยอะมาเยอะซุมเฮาเออไทยเฮาเออ มาเป็นจุ่มสุมลุมเป็นหมู่ มาหมดเกียงหมดเสียงยาสุญา วันซ้อนหิน กินกลางหน้า อุปชาแก้มเจ้าหมู่พีมาเยอะมาเยอะไทยเฮาเออซุมเฮาเออ เขียนว่าควันไปเที่ยวบ้านเป็นเรื่องเขียนว่าควันไปเที่ยวเมืองเป็นป่วย เขียนว่าควันไปขาเมืองประทายให้เจ้าเต้า เขียนว่าควันไปขา กับเมืองไทยให้เต้ามา มาอยู่ เขียนว่าควันไปขาหาเงินตาซื้อไม่เป็นกี หาเงินมายุกมาย่อย
ดึงขึ้นนี้ดึงขึ้นนี้
ถ้าเงินน้อยเจ้าใส่ถุง
ขึ้นนี้
เขียนว่าเชิญควันปากมองออก
จับแน่นๆ โกงกันดึงลงนี้ดึงลงนี้
ควันละคอมห้องเว้า ควันหัวคอมกะควันคอพร้อมกัน
จับกระจับขึ้นสูงๆนี้ตัวน่ะ เออตึงไว้ตึงไว้
เขียนว่าควันแขงมาอยู่แขงนี่ลา ควันขามาอยู่ขานี่ลอยควันนิ้วก้อยกะมาคู่เจ้าแม่มือ ควันว่าควันจิตมาอยู่จิตทั้งเหนือ ควันเจอมาอยู่เจอทางมวย เขียนมามาเทเพในเนื้อเทพละเสือของเจ้าเนื้อขี
ยับหาก้นนะยับเข้ามาก้นนะ
มาเยอะ
เออ
เขียนว่าควันไปมุดน้ำกินปลา ควันไปอยู่นากินข้าว ควันไปให้พระลาดลมหัวมูลปายาคา ควันไปหน้าพระลาดลมหัวมูลปายาเพศหมดมองเหตุเจ้าโทษขิงเมา หมดมองคอนเจ้าโทษขิงไว้ มาเยอะมาเยอะซุมเฮา ไทยเฮา มาเป็นสวนดังก่อข้าว มาเป็นป้าดังกุยเนอโซ มาละตุ้มดังลูกนก มาละโปกดังลูกไก่มาเยอะมาเยอะ
เออต้องดึงต้องจ้องไว้ได้
มาพี่มาพี่ กว้าง
รุ่นลงทั้งสอง โอ้ยได้ชุนชุนซะบ่นี้
เข้ามา
จับ น้ำเต็มเท้าเข้าจุดทิพย์มาในแม่เฮ้ย
แน่อามาเนี่ยแม่ฮะ
คนเจ้ามาเลยเด้อลงน้ำมิ่งกระถันลงน้ำควันกระไดลงซอกไส้ควันนั่นกระเห็นนำควันโฮมาเว้าเก้าละน้อยมาจากควันสามสิบสองโฮมาเต้าเก้าสิบสองควันมาโฮมควันแข้งให้มาอยู่แข้งลีลาควันคาให้มาคาอยู่ร้อยควันนิ้วก้อยมาคู่เจ้าแม่มือควันจิตให้อยู่จิตทางเหนือควันจือให้อยู่จือทางโน้นควันตับปอดไส้มาพร้อมพามกันมาฮอแล้วมีก้มหน้าอยู่ได้มาฮอแล้วมีงายตายอยู่เป้าผ้าเข้ากระเด่งผ้าเก่งกระหุ่งมีเจ้าต้มไข่ขาวมีเจ้าสาวไข่ฮอดมาละต้นเอาขวัญมาฮอแล้วเขาเจ้าอยู่ดีมีเหงมันปันปืนยืนปันไม้ความเจ็บบ่หายความตายเขาซื่นเหตุให้แล้วเนื้อซ้ำไรขายเหตุเมื่อแล้วกายไรโหช่างเหตุให้แล้วให้ดีเก่งปอดงามมันยืนมันหนึ่งเด้อมาแทบแผ่ในเนอได้หันนี่นะ เอาแทบแผ่ในเนอแทบเซอในขิงเข้าขิงโบเมนจับเข้าขาโบเมนกุ้ย มาฮอดแล้วพร้อมกันพัดสีให้ได้หันนี่นะ
หวีผมทาแป้ง
ทา
หวี
ทาน้ำมันหอมอ่อนอ่ะทา
ทาแป้งให้นะแม่
ทาแป้งแล้วโผแน่
<laughs>
พัดสีให้ทาน้ำปั่นแป้งอ่อน
อืม
มองเหลือก็ได้
โอ้ย
มองเกมหันละ
แล้วเฮ้ย โอ้พระเจ้าเฮ้ย
ทาคอก็ได้แก้มก็ได้
อืม
อืม
มาน้ำปั้นเข้าให้โทคาเด้อมาน้ำปั้นขนมโทเข่งไก่กุ้มบ่มีหางไก่ผ่านบ่มีซื่อเงินร้อยไก่คันเงินผันไก่ตกเบื่อจุกจังให้ชักสิ่งพันอะแล้วฮันนี่ อาชาถูกผูกเบื้องซ้ายควันหมาผูกเบื้องขวาควันยู
จับมันเถอะ
มือเบื้องซ้ายยากำหมามือเบื้องขวายากำไข่วัดและไอโลกาไข่ดีเว้นไปไก่คกเมืองเห็นเข็นมือเช้าขอลงต้องออกพอห้อยขอน้อยย่อพอผันขอเวนเข็นบ่พอกับนั่นบ่มีนับแต่นี้ไปเหตุเหตุแต่นี้ไปหน้าเหตุให้แล้วพร้อมกันชีใช้เริ่มถึงพระจันทร์เมื่อที่ที่เหตุให้แล้วพร้อมกันชีใช้เริ่มถึงแก้วน้อยมานี้พร้อมกันหุ่งหึงลงเริ่มช่างลุกปุกขึ้นอยู่ดีมีแห่งมันยืนมันยืนอะไร
จับต่อมาไหม ยืนมันยืน
อ้าว
ไฟขาว
อ้าว
หมดเนี่ย
เข้ามาช่วงเฮ้ย